สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
เมื่อจะกินข้าวน้ำกันจ้าวันนี้ข้าว
กินข้าวแต่ฝรั่งมาเรื่อง มีแต่ไก่อันเดียว ผักอันนี้ยัง
เงียนมะเขือ
ยังมะเขือ มาเรื่อง
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือฮะ
ผักซีผักสะระแหน่ ผักซีใบเลื่อยต้นหอมมะแข้ง สลัดแตงกวาแล้วก็อิหยังก็
<laughs>
เงียนมะเขือนะจ้ะซุปมะเขือจ้ะ
ซุปมะเขืออ่ะ
แล้วก็อันโครงไก่ทอดไว้จ้ะแล้วก็ข้าวเหนียวจ้ะ มาจ้ะถือแซ่บเหมือนกันจ้ะ
มากินด้วยกันทุกคน
โอ้ฮอนฮอนฮอน โอ้ยวันนี้พากินข้าวแล้วจ้ะเด้อ
โอ้ danke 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 ชิมก่อนชิมก่อน
นี่แม่ฝรั่งกินเย็นมะเขือจ้ะ
อืม กูดมะเขือ แตงของฝรั่ง อืมเนี่ย
เป็นไรคุยมั้งสิเลยนี่
อืมเสร็จ นี่ทุกคน
เงียนมะเขือบอกสิ
มะเขือมะเขือ
เงียนมะเขือ
อืมอืม
แซ่บจ้ะนั่นโดดกินเทื่อนึง ไม่ได้กินดู เนาะไม่ได้กินตลอด
บอกกินแล้วนะเนี่ย ไม่ได้ไข่ อืม นี่กินอะไรเล็กๆมากินอืม
แข้ง เป็นร้านอาเซียมาจ้ะ ก็ได้บะเขือลายกับ ผักซีใบเลื่อยกับผักซี ต้นหอม
อืม
มาแข่งจ้ะ นึกอยากกินซุปมะเขือ
กระดูกอ่ะ
กระดูก ของ
<laughs>
ของไก่
สลัดกับฝรั่ง อืม อืม พอข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหมดแล้วเหรอ
ข้าวเหนียวหมดแล้ว
ขอข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอยู่ที่นู่นทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวใส่นี่กันไหน
เป็นไง
เป็นไดเป็นได อืม กินน้ำ
อืมจำอย่างนั้นมาลงข้างล่างเห็นปะล่ะ คุยขึ้นมาเลย คุยขึ้นมาเงี้ยยังไม่ติดเนี่ยเอามือโป้ทำเงี้ย
อืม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 
เอองั้นแหละ ใช่ปะ
แซ่บแซ่บ
ทอดโครงไก่
เขากระดับตรงงานเมีย Jawohl. Hier kann er nie.
ไม่ใช่หิวแซ่บ
แซ่บด้วยหิวด้วย
อืมมันแซ่บก็เลยกินเยอะ
เมีย อากาศไม่ดีหมอกมาแล้ว อืมแซ่บ
ๆกำลังจำเขาเฮียใส่โอ้
เนี่ย
กำลังจำ
ล้างจำอะไร
เฮียใส่ มันฝรั่งแห้งกระดูกไก่
<laughs> เนี่ยโอ้โหใบใหญ่ขนาดนี้
เอาใส่ทำไม
อืม
อ้าว
โอ้โห
ไม่ได้กินเมี่ยงเหรอฝรั่ง หลังเห็ดคือเมี่ยง <laughs>
อืม มีอะไรขนาดเมียมาเพื่ออะไรอีก
พวกนี้ไง
อ่าพักมันนี่อืม
แล้วก็เนื้อปลา
แซ่บขนาดนี้
แซ่บสิไม่ได้กินนานแล้วอ่ะ ฝรั่งเบาๆเลย แซ่บหลาย
<laughs> แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลายอ่ะ พอได้สลัดทุกคน
แซ่บหลายจะไม่มีเวลาเปล่า นั่นบอก
แซ่บหลายตันหิวสองคนด้วย วันนี้มากิน ใส่อะ ตันหิว
แข่งกับเจ้าหน้าที่แก
สองคนที่ขนาดนี้ไม่ไม่พูดนะ ไม่เปล่าวะ
ฝรั่งก็บอกผม
น่าหิว
ฝรั่งหิว เป็นไร แซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
เห็นโครงไก่
หิวขนาดนี้ แต่อิ่มเร็วๆอะกับข้าวเหนียวอะ น้ำ กินไข่ครับ
แซ่บอีหลีบอกสิ
แซ่บอีหลีอีหลีฮะ แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลายฮะ
ฝรั่งแหละแซ่บหลาย
<laughs> อิ่มแล้วสองคนนะ
อิ่มไม่ไหว <laughs> ฝรั่งแซ่บกระดูกไก่
ชอบชอบ
กินเอากินเอาอยู่
มีแต่เนื้อเยอะๆนะคนไทย มันไม่เดียวกระดูกนะทุกคน
กระดูกไก่จ้ะโครงไก่จ้ะ
เต็มเนื้อ
ก็เจ้าขายหนึ่งกิโลสองกิโลจ้ะ เหมือนไปเห็นมาพอดีแบงค์เลยซื้อ เอามาทอดฝรั่งกิน ยุคนี้ยุคประหยัดจ้ะ <laughs> เขาอยู่ปะ
ว้าว อิ่มแล้ว คนไทยเก่งขนาดนี้เก่งขนาดไหนฮะ
เก่งอะไร หัว ที่บอกเขือเลยนะเก่ง
เหรอ ไม่กินนานๆคนไทย รอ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 
ก็ยังไม่อยากเนาะ ต้นหอมเราคิดถึงสวนนะจ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวมันมีสวนแล้วก็ซื้อเขากิน
ก็ฝรั่งอิ่มแล้ว โอ้คนไทยด้วยอิ่มแล้วปิดแล้วขันเหนียว อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ติ๊บเข่า
จิบเขา
ติ๊บเข่า
จิบเขาอ่า นี่พ่อคนทำอ่ะ ดีดี อยู่กับคุณหลายหลายปีอ่ะ ไอเป็นเสีย สักขนาดนี้สักขนาดไหน หยุดมาได้อะ
แซ่บจะแซ่บ
แซ่บก็แซ่บ
มันโดดกินเส้นนึงจะแซ่บ อิ่มไว้จ้ะอืดข้าวเหนียว อันโค้งกระดูกจะแว้นคุกอัน คุกแป้งโกกีอะจ้ะ แล้วก็ทอด กรอบ
กรอบกรอบอ่ะ
แต่เอาไม่อย่างแต่บ้านกินเขาซื้อจ้ะ <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อ
ขอบคุณครับทุกคนที่ดูคลิปคนไทยกับฝรั่ง
ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายอิ่มแล้วอิ่มแล้วนะอู้กระดูกไก่ฝรั่งหลาย <laughs> ของเมียก็หลาย ไม่ไม่มี มีแต่ของผัวเยอะ
ก็มีอันเดียวของพวกเยอะ
ไปผัวไปล้างจาน
What?
เมียทำกับข้าวไงผัวก็ต้องล้างจาน
<laughs> ต่อไปล้างจานโอเค